สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกคือเก่ากับสำเพ็งพาเพลินพี่น้อง พาพี่น้องมาชมสวนแตงพี่น้อง แตงเฮานี่สิเป็นแตงกวา มันผ่านร้อนผ่านแล้งมาพี่น้อง สภาพแตงก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าบางหันร้อนหลาย 44 องศาพี่น้อง แตงก็บ่ค่อยจับหน่วยเท่าใดดอก เทิงเจ้าของก็มือใหม่ บ่ค่อยได้ปลูกแตงที่เท่าใด
มามื้อนี้ก็สิมีเคล็ดลับสิบอกพี่น้อง ว่าเราปลูกแตงช่วงใดค่อยสิได้ราคาค่อยสิโดนราคา ของสำเพ็งพาเพลินนี่ได้ขายโลละ40 บาทเด้อพี่น้อง40 บาท แต่ว่าบ่แม่นราคาส่งพี่น้อง เป็นราคาที่เราขายอยู่นำตลาดนัด สำเพ็งพาเพลินนี่ส่วนมากสิไปขายนำแต่ตลาดนัดบ่ได้ส่งเพราะว่าเจ้าของก็บ่ได้เฮ็ดหลายพี่น้อง เฮ็ดกับสาวบุญเพ็งสองคน เบิ่งพี่น้อง บักแตงเราบ่จับหน่วย เพราะว่าสาเหตุเกิดจากอากาศร้อน ร้อนมากๆเลยพี่น้อง ปีนี้จั่งใดร้อนกะด้อกะเดื้อร้อนแบบ44 องศาพี่น้อง ว่าแม่นร้อนคักอยู่ แตงเราก็บ่จับหน่วย ถ้าแม่นผู้ใดเฮ็ดได้ช่วงนี้ โอ้ยพี่น้อง คือจั่งสิรวยพี่น้อง แตงราคาสูงพุ่งขึ้นสูงคัก อยู่หน้าสวนน่ะขาย30 กว่าบาทพี่น้อง หน้าสวนปีนี้สำหรับพี่น้องท่านใดอยากปลูกแตงให้โดนราคาปลูกช่วงเดือนเมษาเด้อพี่น้อง ช่วงเดือนเมษานี่สิเข้าหาพฤษภานี่ปลูกจั่งใดก็โดนราคาพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดยาก เพราะว่า
ใบก็หลายหลาย
สิอึดน้ำ หาแหล่งน้ำยาก อีกอย่างหนึ่งอากาศก็ร้อน มันเลยเป็นสาเหตุและปัจจัยหลักว่าแตงบ่ดก
อีกซุ่มหนึ่ง
แตงบ่ค่อยจับหน่วย ส่วนมากสิร่วงตาย หน่วยที่ขึ้นมาบางเทื่อก็เฉาไปซื่อๆบ่ตึง
พันธุ์ดูไบ ได้ตัดใบไปนำ
เบิ่งเอาพี่น้องเฮ็ดยากส่ำใด เทิงได้เก็บ เทิงแต่งใบตัดใบ แตงของสำเพ็งพาเพลินนี่สงสัยสิเป็นพันธุ์ดูไบแหละพี่น้อง <laughs> พันธุ์ดูไบแม่น แม่นอีหลีล่ะพี่น้อง พันธุ์ดูไบ ใบอิหยังสร้างมาหลายกะดอกกะเดือพี่น้อง ก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ ก็บ่มีผู้ใดเซียน บ่มีผู้ใดอัจฉริยะขั้นเทพไปซะทุกอย่าง อย่าไปคาดหวังอิหยังมากมาย เพราะว่าปลูกอิหยังบางสิ่งบางอย่างเราก็เฮ็ดบ่ได้คือจั่งหวัง คือจั่งตั้งใจเรา นี่พี่น้อง แตงก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ บ่ได้เก็บหน่วยใหญ่เด้พี่น้องนี่ บ่ได้เก็บหน่วยใหญ่ เก็บส่ำพอดีพอดีกินกับป่นกับแจ่วเรานี่ล่ะพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็ฝากว่าพี่น้องท่านใดอยากปลูกให้โดนราคา ให้ถูกราคาก็ปลูกช่วงเดือนเมษาล่ะพี่น้อง ไปหาพฤษภา ต้นเดือนพฤษภาก็ยังทันอยู่ โดนราคา ปลูกจั่งใดก็ได้ราคา ก็โดนราคา พี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง คิดหวังสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนา พี่น้อง บักแตงก็บ่ได้เก็บใหญ่ดอก แต่ละหน่วยก็บ่ได้เก็บ นี่ได้หลายมีดแล้วพี่น้อง ปลูกได้หลายมีดแล้ว เป็น 20 มีดแล้ว 20 กว่ามีดแล้วอยู่เนี่ย ปลูกได้โดนเติบอยู่ คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กราบขอบคุณและสวัสดีครับ